นะครับกัดเรียบร้อย กัดแล้วนะครับนะ กัดแล้วครับนะ จักรยานนานนะครับโคตรเหนื่อย ปั่นขึ้นเขาแบบนี้เลย ทางชันนะครับดูครับ ทางชัน น่าจะถึง ครึ่งทางของหมายแรกนะครับที่จะถึงเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรา ลุยกันต่อครับขอพักเหนื่อยแป๊บนึงนะครับ โอ้ไม่ไหวโคตรเหนื่อยครับ โคตรสูงนะตรงนี้ บางทีเอามอเตอร์ไซค์มา ตอนลงยังเสียวครับนี่จักรยานนะครับ แต่จักรยานคันนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลงได้ ทางเขาผ่านบ่อยมันดีขึ้นเยอะหรือว่า ยังไม่ถึงหน้าฝนนะครับถนนมันยังไม่เป็น ร่องทางน้ำไหลนะ แต่ถ้าหน้าฝนเมื่อไหร่ ถนนเป็นร่องลงยากมาก โอ้ ในที่สุดนะครับใกล้จะถึงแล้วหมายแรกของเรา หลังจากที่ไม่ได้ตกปลามาประมาณ5 วันได้ เราจะไปตกปลากัน สวัสดีครับผมกายนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy&Fishing นะครับผมวันนี้ก็จะพานานาออกหมายตกปลาช่อนนะครับผม ก็ ปั่นจักรยานมานะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในรายการ ซื้อมาใช้ EP ที่ 15 นะครับผมวันนี้ผมก็ ซื้อมาใช้นะครับ เป็นเหยื่อตัวนี้เลย เป็นเหยื่อหนอนยางนะครับผมพอดีตกหนอนยางแล้วสนุกนะครับอยากลองตกเพิ่มเติมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ เหยื่อสไปซ์จากค่าย Hunsa Bait นะครับผมนี่ มีขนาด 6.5 แล้วก็ 7.5 นะครับผมตัวนี้ผมกะจะมาเล่นตีเท็กซัสเลยนะครับผมตัว 6.5 นะครับส่วนนี้จะมาตีผิวน้ำคือ 7.5 นะครับผม มีสีเขียวนะที่ผมสั่งมาแล้วก็สีดำนะครับแต่เขาจะมีกาดเพชรข้างในด้วยนะครับผม เป็นงานของฝีมือคนไทยนะครับ ในซองเขาก็จะแถมตะขอเบ็ดตัวนี้น่าจะแถม 1O มาให้แล้วตัวนี้เป็น 2O นะครับจะแถมเข้ามาข้างใน ซองเลยนะครับผมนะราคาเบาๆเอง นี่รูปร่างหน้าตาน้องก็ประมาณนี้เลยนะครับน่ารักมาก เท่เลยครับผม กัดเราครับนะ กัดเราครับนะ โอ้โห มาแล้ว เหยื่อสไปซ์ของค่าย Hunsa นะครับสีเขียว หาจนเจอครับปลาช่อน นี่ครับผม หาจนเจอนะครับ กับปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับนะนี่ เทียบกับคันกับรอกก็ยาวๆเก็บจากคันกลับถึงรอกนะคันจับ อากาศตอนเช้าหนาวนะครับ ลิ้นแข็งอยู่เลย ก็ปั่นจักรยานขึ้นเขามานะครับผมมาหมาย มันเป็น ปล่อยน้ำออกมาจากอ่างนะครับเป็นร่องลำห้วยนะ นี่ครับผมนะผลงานเหยื่อสไปซ์ค่าย Hunsa นะครับตัวนี้เป็น 7.5 เซนนะครับ ผมใช้ตีผิวน้ำนะถ้าเรากอช้า พุย ถ้าเรากอช้านะครับมันก็จะมา ในระดับน้ำ นี่คือผิวน้ำมันก็จะมาในระดับนี้นะครับแต่ถ้ากอไวหน่อยหางมันก็จะออก action ตีแบบ action มีเสียงเลยนะครับ ตีได้หลาย action มากนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสีเขียวนะ นี่ครับผม กับเหยื่อสไปซ์ มีอยู่2ขนาดนะไปเลือกจับ เลือกใช้กันได้เลยครับ แจ๋ว สุดยอด แล้วก็รอก ไดว่าอัลฟา HVTW นะครับตัวนี้เป็นตัว spool ลึกนะครับ spool สีดำ สาย PE 2ของ JN4 ครับผม สุดยอดครับ กัดแล้วนะนะ กัดแล้วนะนะ ครับ ใส่สวยแล้วนะ สไป 7.5 เซนนะตอนนี้ทะลุไปเลย ส่งทะลุไปเลยนะ นี่ครับผมสไปตัวสีเขียว นี่นะครับผมนะเหยื่อสไป 7.5 เซนนะครับผมของค่าย Hunsa เบสนะครับ นะผมน่าจะพูด ถูกนะครับ <laughs> นี่ตัวสีเขียว สีหมานของผมนะสีเขียว ปลาช่อน สวยๆเลยครับนะ นี่มันเป็นปลาน้ำใหม่เขาปล่อยน้ำจากอ่างลงมานะครับผม ก็ช่วงก่อนมันน้ำแดงน้ำขุ่นมากเลยตอนนี้น้ำมันอาจจะเยอะแต่มันก็ใสในระดับหนึ่งนะครับผม ผมก็มาลองนี่เลย นะ โอ้โหเบ็ด 2O นะครับตัวนี้ ทะลุเลยครับ นะครับ อย่ามองข้าม <laughs> นะครับกัดเรียบร้อย นะครับกัดเรียบร้อย อยู่ไหม อยู่ไหม ครับ อยู่ครับเห็นไหม พูดไม่ทันคำว่าไม่ควรมองข้ามนะครับนะหมายไหนที่ตีได้ตีไปก่อนไม้สองไม้ก็ยังดีครับ ดีกว่าเดินผ่านไป นี่ครับผม เหยื่อสไปจากค่าย Hunsa นะครับ เต็มเต็มเงี้ยงเลย โอ้โห หมายก็นี่ครับเป็นร่องห้วยนะตอนเช้าเรามาทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็กลับมาซ้ำนะครับผม ตอนนี้เป็นขนาด 7.5 เซนนะ กัดแล้ว กัดแล้วนะครับนะ สายพันธุ์ไปไกลมาแล้ว เรียบร้อยครับ อยู่ห่างๆ <laughs> อย่างห่วงๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปใกล้นะออกมากัดเลยอะ ตีถึงฝั่งนะครับนะลากออกมา เนียนๆครับ ตัวนี้ ทะลุแก้มไปเลยนะครับ นี่ครับผมนะเหยื่อตัวเดิมนะแต่ตัวนี้ปากน่าจะฉีกเรียบร้อยเก็บไป2แต้มนะกลับ บ้านสามารถเอาไฟแช็กลนซ่อมได้นะครับผม นี่ ไม้เด็ด มดแดง กัดมา มาแล้วเรียบร้อย นี่ นะครับย้ำสไปอีกแล้วตัวสีเขียวนะครับ เพราะว่าปลามันอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่า อาจจะเคยเจอกบยางบ้างมันต้องสลับครับกบยางไม่กัดก็เปลี่ยน ตัวนี้ขนาดกัดแล้วตึกปลายคันกระตุกนะครับผมส่ง ยังไม่คายเลยนะครับ เพราะว่าเหยื่อมันอาจจะนุ่มนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็ แบบรู้สึกสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็บอกไม่ถูกนะต้องไปลองกันเองนะครับผมกับเหยื่อตัวนี้นะ ผมก็ลองซื้อมาใช้ดู นะครับผม ครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องเดินออกไปต่อข้างนอกอีกนะมันต้องใช้เวลา อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นรอกนี่ครับไดว่านะครับแล้วก็สาย PE2 ของ JN4 แล้วก็คัน ใบสันนะครับผมตัวนี้ เป็นใบสัน S2 นะครับเวท 62 นะครับ แล้วก็เหยื่อสไปซ์ ของค่าย Hunsa ตัวนี้นะครับเป็นหนอนยางตีผิวน้ำได้นะครับผม ก็จัดไปตอนเย็นอีก3แต้มนะครับ กับปลาช่อน 3แต้มเห็นไหมครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ จัดไปเลย3แต้ม นะครับตอนเช้าอีก กี่แต้มประมาณ2แต้มหรือว่า3แต้มไม่แน่ใจนะครับตอนเช้า ก็ผลประกอบการก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณ 5-6 ตัวนะครับแต่ตอนเช้าจะมีไซส์ใหญ่ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ก็พอได้นะครับผมตอนนี้น้ำมันลงมาใหม่นะมันน่าจะ ลงมากับ ตรงที่เขาปล่อยน้ำจากอ่างน้ำนะครับผม แล้วก็น้ำมันใสด้วยปกติมาน้ำมันจะแดงๆนะครับ อันนี้ก็บวกกับน้ำใส ก็ปลาก็เลยพอมีพอกัดนะครับผม ก็กัด แทบไม่พลาดเลยครับกัดได้แทบทุกตัวเลย ไซส์คือมันกัดกะกิน เหยื่ออย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ บางทีตี อาจจะต้องย้ำหน่อยแล้วก็ต้องดูด้วยว่า จุดไหนมันน่าจะมีตัวนะครับผม ก็ จุดไหนที่เราไม่แน่ใจแต่มันน่าตีก็ลองตีไปสักไม้สองไม้เหมือนที่ตัวแรกที่ผมได้เห็นไหมครับ ตีไปตรงจุดที่เราคิดว่าอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะได้ตีก็ตีไปสักไม้สองไม้มันก็ถ้ามีตัวมันก็กัดนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับช่อง Enjoy and Fishing ผมก็ขอฝากนะช่วยกด ไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมผลงานของ ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ